นั่นครับพี่น้อง แต้มแรกมาเลยครับแต้มแรกอู้หลังนี่ปลาตีครับพี่น้อง มุนเอเล่เลยครับนี่ ขั้นนี้มีดึงครับพี่น้อง อุ้ย ใส่ใหญ่ไหมเหรอพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันต่อครับ โซนทางนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ยหลังนี้มีดึงครับพี่น้อง โอ้ย เหลืองซึ่งปึ้ง โอ้โห นี่ครับพี่น้อง นี่ จมเลยครับ อู้แม่นอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับนี่ โอ้ยดึงนวมๆเลยครับเดี๋ยว นี่หลังหน้ามีดึงครับพี่น้อง อุ้ยเบ็ดหลังนี่ ไปลุ่นใส่กันครับรุ่นใดใส่ใดโอ้พอดีอยู่ครับนี่ นี่ วงของน้องเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nongchan Studio ครับพี่น้อง ช่วงหาโมงแลงโดยประมาณครับพี่น้องครับที่พาพี่น้องมา ใส่เบ็ดหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องหลังจาก สัปดาห์ที่แล้วกับหมานครับพี่น้อง มาสัปดาห์นี้รู้สึกว่า น้ำแกงจะขึ้นครับพี่น้องอยู่โซนทางนั้นครับ ขึ้นจากหิมห้วยมากครับเพราะว่าฝนตก 3-4 มื้อต่อเนื่องกันครับพี่น้องครับ น้ำแกงทั้งนั้นขึ้นครับเดี๋ยว พอดีใส่เบ็ดครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะใส่ตั้งแต่ทะพุ่นเนาะ แล้วก็ไปโซนไม้เก่าครับพี่น้องฟังทาง Nongchan พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้องครับว่าที่มี ตัวมีแต้ม หมานบ่ครับมาแรงครับไปลุ้นกันเลยครับพี่น้องครับ เหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่อใส่เดือนครับพี่น้องครับ เบ็ดผมมีประมาณสัก60หลังได้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ก็ได้เบ็ดมาเพิ่มครับก็ซื้อมาจาก แถว ร้านวัสดุเกษตรแน่ครับเพราะว่า <laughs> เฮ็ดบ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้องเนาะเรื่องเบ็ดเนาะก็เลยซื้อมาครับ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วก็เบ็ดหัก กินเลิกก็มีครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง สภาพไม้ครับ มื้อนี้ได้เป็นเหยื่อใส่เดือนครับพี่น้องครับ ผมลงมาเบิ่งรอบนึงนะครับนี่ไอ้ไม้เนาะนี่ครับ น้ำแกงกำลังขึ้นมากคือเก่าครับพี่น้องหลังจากที่หม่องนี้ น้ำลดแล้วเนาะช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ขึ้นอีกแล้วครับพี่น้อง ฝนมาน้ำก็ขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ ครับจะใส่ตามขอบฟังคุณเนาะยาวมากครับ ยาวไปหอดพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปใส่เบ็ดเลยครับเดี๋ยวจะค่ำก่อนครับพี่น้องครับ หมายสวยขนาดครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวโอ้ยหลุนกันเด้อพี่น้องเด้ออ้าวเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยให้ลูกหลานหมานเด้อแม่เด้อ ลูกหลานมาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ครับขอให้มันหมานเด้อ ลุ้นกันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะหมอแรงเนาะ โอ้ยผมใส่เว้นผลบ่นี่เฮ้อ5 โมงแล้วแดดยังอยู่เนาะแดดยังเปรี้ยงอยู่พี่น้องครับ5 โมงแล้วไปหลังต่อไปครับพี่น้อง ไปพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับเดี๋ยวตามรุ่นครับมาแรงครับว่าสิมีรุ่นบ่ครับผม เดี๋ยวไปใส่เบ็ดก่อนครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ 2 ทุ่มโดยประมาณครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ดครับพี่น้อง พี่น้องครับเดือนแจ้งครับ โอ้โห เดือนคือแจ้งพี่น้องบาดนี้ เป็นไงเนาะ ปลาสิกินเบ็ดบ่เนาะบาดนี้พี่น้องครับผม ไปครับ ไปตามลุ้นกันครับพี่น้องครับ ฟ้าก็ฮ้องครับพี่น้อง สิมีลุ้นบ่พี่น้องเนาะ ไปตามมึงครับ น้องครับ ฟ้าฮ้องตึมเลย อ้าว หลังแรกครับพี่น้อง เหยื่อยังอยู่ครับนี่ โอ้ หลังแรก หลังนี้เป็นไง เหยื่อก็ยังอยู่ครับ บ่หลอน นี่ครับ โอ้ ยังอยู่เลย เดี๋ยวสิแจ้งครับพี่น้องเอ้ย เอ้า หลังนี่ นั่นครับพี่น้อง แต้มแรกมาเลยครับ แต้มแรก นี่แต้มแรกครับพี่น้อง แต้มแรก นี่ครับ แต้มแรกครับ มาแล้ว แต้มแรกมาแล้วนี่ พอดีใส่ป่นครับพี่น้อง นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดครับพี่น้อง นะ ปลดแป๊บหนึ่งครับ ฟ้าก็ฮ้องพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขาวโจโละมาแล้ว ขาวโจโละ นี่ครับพี่น้อง เอาเก็บก่อนครับ อึ๊บ อ้าว มันหมานเด้อ เดี๋ยวผมตามเหยื่อไว้เลยครับพี่น้อง ไปกันต่อครับพี่น้อง อู้ หลังนี่ปลาตีครับพี่น้อง มุ่นเอเล่เลยครับนี่ อู้ย ปลาตีปลาแตกเลยครับนี่ หลังนี่เหยื่อกันยังครับ อ่ะ คุณนะพี่น้อง ฟ้าเหลื่อม พูน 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 อุ้ย อย่าฟ้าวตกเด้อ ยามเบ็ดแล้วก่อน คันนี้ก็ร้อนครับเดี๋ยวค่อยมาตามครับ คันนี้เหยื่อกันยังอยู่ คันนี้มีดึงครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับ จะเป็นปลาอย่างเนาะ แต่ว่าเบ็ดโก่งครับพี่นะ อุ้ย อุ้ย ใส่ใหญ่ไหมเหรอพี่น้องเอ้ย ใส่ใหญ่มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว สุดยอดครับพี่น้องโอ้โห นั่นหลุดพอดีหลุดพอดีพี่น้องเลย หลุดพอดีครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องหมานครับหมานหมานหมาน ยอดครับนี่ โอเคครับเก็บกันครับ หมานหมานหมานแล้ว นี่ หลังนี้มีดึงครับ หลอนครับ ชมบรรยากาศกัน เนาะพี่น้องเนาะ นี่ร้อนครับนี่ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ คันนี้ยังครับผม ลุ้นกันต่อครับโซนทางนี้ครับพี่น้องครับ หลังนี้เป็นไงครับ โอ้ยหลังนี้มีดึงครับพี่น้อง นี่ยังระดึงเลยนี่ คือดึงไปโค้งคักเลยพี่น้องนี่ นี่ครับขั้นเบ็ดนี่ นี่ยังระดึง อยู่บ่ล่ะ โอ้ ปลาเข็งครับพี่น้อง แสดงว่ามีแนวดึงปลาเข็งนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับพี่น้องครับ ใส่ไปสองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่น่าจะเป็นปลาเข็งดึงครับนี่ เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ เหยื่อยังอยู่ครับ ยังได้สองแต้มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นกันต่อครับ โอ้ ทางนี้เหยื่อก็ยังไข่ เหยื่อก็ยังอยู่ ได้ทางนี้ โอ้ เหยื่อยังอยู่ครับพี่น้อง เหยื่อก็ยังครับนี่ บ่หลอน หลังนี่ ครั้งที่แล้วนี่ หมายนี่กินดุครับพี่น้องนี่ กินดุอีหลีครับหมายนี่ เหยื่อยังอยู่ครับ ทางนี้ยังบ่มีแต้มเลยพี่น้องเอ้ย นี่เหยื่อยังคือเก่าอยู่ครับ เหยื่อบ่หลอนครับพี่น้อง ทางนี้ก็หลอนครับ ทางหน้ามีดึงครับพี่น้องครับ นี่มีดึงครับนั่นน่ะ สิเป็นปลาหยังเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเข็งบ่เนาะ ปลาหยังฮ้อดึงนี่ โอ้ย เหลืองซึ่งปึ้ง เหลืองซึ่งปึ้งมาแล้วนี่ งึบ โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกครับ ปลาดุก โอเคครับ ปลดก่อนครับ เดี๋ยวหุ้ยปลาดุกนาครับพี่น้อง โอ้ เดือนแจ้งครับพี่น้องครับ หลังนี้เป็นไดกันเนาะ โอ้ คันเบ็ดพี่น้อง ปาด ดึงกองลงสิ เนี่ย จมเลยครับพี่น้องครับนี่ อิหยังดึงเนาะนี่เนาะ อยู่บ่เนาะนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ จมเลยครับ ใช่ล่ะ อยู่ให้บ่เนาะ โอ้ย บ่เห็นเนาะ โอ้ย โอเคครับ ตามเหยื่อไว้ครับ เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยครับพี่น้อง ทางหน้าได้ยินเสียงปลาดึงไหมพี่น้องแม่ จักสิแม่นบ่แม่น หลังใดเนาะ หลังไผครับพี่น้องหลังไผ ตามไปเบิ่งครับตามไปเบิ่ง อู้แม่นอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับนี่นี่นี่ โอ้ยดึงยมๆเลยครับ โอ้ปลาคอครับปลาคอ ปลาคอโตตึงอยู่ครับนี่ โอเคครับพี่น้องเรียบร้อย นี่ครับ หมานครับหมาน โอ้ยกินดึกจะเนาะบาดนี้ โอ้ยกินลึกพี่น้อง สงสัยต้องตัดสายเบ็ดแล้วครับนี่ เสียดายเด้แห่งเบ็ดแห่ง นี่หน่อยอยู่ กินลึกครับกินลึก ตัดก็ตัดตัวเนาะ มัน <laughs> ท่านมันสิตายครับพี่น้อง เสียดายครับบ่มีเบ็ดตาม โอเคครับพี่น้อง ครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ย้ำรอบสองเนี่ย ได้มาอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง เป็นใส่บ่ใหญ่ขนาดใดบ่ ใส่ขนาดกลางๆเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้เป็นไหนโอ้ยเหยื่อยังพี่น้อง หลังนี้เป็นไหนครับ เหยื่อบ่หลอนครับพี่น้องครับ โอ้ งวดที่แล้วนี่ไม่ได้ใส่ บึมๆพี่น้อง งวดนี้เป็นใส่ปอกครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เอา โอเคครับพี่น้องเก็บกันครับ โอ้รุ่น มา สัปดาห์นี้ เป็นใส่ปอกครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อาทิตย์นี้ รุ่นเล็กครับพี่น้องอาทิตย์นี้ อาทิตย์ก่อนรุ่นใหญ่ เอาหมานอยู่ครับถือว่าหมาน เอารอบสองก็ได้เก็บมาสองแต้มแล้วครับ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้องโอเคครับหมานอยู่ครับ ลุ้นกันต่อครับ โอ้หลังนี้ร้อนครับเดี๋ยวมาตามครับ ร้อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้ก็ร้อนครับ หลังนี้ก็ร้อนครับพี่น้อง หลังนี้ก็ร้อนครับโอเคครับเดี๋ยวผมตามเนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยามสองรอบแล้วครับ รอบแรกก็ได้3แต้ม รอบสองได้2แต้มครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า มาลุ้นกันใหม่ครับฝนทำท่าจะตกครับพี่น้องนี่ ฝนทำท่าจะตกครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตามเหยื่อไปก่อนครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ6 โมงเช้าโดยประมาณครับพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนี้ ได้มาหาแต้มครับพี่น้อง ยามสองรอบครับ ในคืนเดือนแจ้งครับพี่น้องครับ เช้านี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งเบ็ดครับเดี๋ยว เขามาลุ้นเบิ่งเบ็ดรอบเช้าครับพี่น้องครับโอ้น้ำลดครับพี่น้องครับ น้ำลดแล้วครับพี่น้อง อุ้ยเบ็ดหลังนี่ เมื่อคืนนี่กระหมูบยุงเสียแล้วครับ จักไปยังดึงครับพี่น้องนี่ อุ้ยปลาคอครับปลาคอ นี่ โอ้เป็นใส่หน่อยๆครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ได้ลุ้นครับพี่น้องอ้าวหมานอยู่เอ้า ไปครับ ลุ้นมันกัน ยาวๆเลยพี่น้อง โอ้ยน้ำลดครับพี่น้องครับ สิเป็นตะไซบ่ดอยามรอบเช้านี่ พูดน่ะเบ็ดอยู่พี่ ตัวนี้มีดึงครับพี่น้อง บ่น่าอยู่ครับ บ่น่าอยู่ นี่ครับ นี่ครับเบ็ด ห่างตึงเยิ่งอยู่ครับนี่น้ำลงเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นเขาดอครับพี่น้องครับกำลัง ออกห่วงน้ำนมครับพี่น้องครับ สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ มาลุ้นเบ็ดกันต่อครับพี่น้องครับ หลังจากที่ โซนทิศตะวันออก ได้ใส่ปนไปครับพี่น้องครับ มาโซนทางทิศตะวันตกบัดนี้หนองจานครับ โอ้ย ที่ได้ลุ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฮิว บ่ทันพ่อบิ๊กบึ้มอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตามมึงก่อนครับเดี๋ยวจังสิมาเก็บครับ เงียบครับหลังนี้ หลังจากที่ สัปดาห์ก่อนๆเนาะสัปดาห์ครั้งที่แล้วนี่ มองนี่เป็นมันที่เด็ดเลยครับนี่ มีแต่บิ๊กบึ้มทั้งนั้นเลย ร้อนครับ อู้มีดึงครับพี่น้อง โอ้เป็นคุณหมอครับนี่ เป็นคุณหมอเดี๋ยวจังมาเก็บครับ คุณหมออยู่ในหน้าเนาะครับเนาะ ให้เป็นไงครับนี่โอ้คุณหมออีกแล้วสองแล้ว เอาเดี๋ยวจะมาเก็บไปปน หลังนี้เป็นไดเคยได้ มีดจีดี เป็นไงคือดึง มิดครับ โซนนี่เคยได้ปลาเขาใหญ่ได้พี่น้องโซนนี่ ข้างก้อนนี่ ได้รุ่นแล้วครับพี่น้องได้รุ่นแล้วนี่ เลี้ยงยวมๆเลยนี่หลังนี่ นี่ครับ ได้รุ่นใส่กันครับรุ่นใดใส่ใดโอ้พอดีอยู่ครับนี่ นี่ สุดยอดครับ โอ้ สัปดาห์นี้มีแต่รุ่นนี่ครับพี่น้อง นี่ ห่วยคือกินเลิกเท่าละบัดนี้ โอ้ย มากินปลาอีกรอบอีกเทื่อนึงครับนี่ นี่กินปลาเข็ง โอ้ยสงสัยสิได้ตัดเด้อนี่ เสียดายสาย พี่อีเด้บาดนี้ กินเลิกครับพี่น้องครับกินเลิก เดี๋ยวไปก่อนสิละครับ กัดบ่ขาดครับพี่น้อง มาแล้วครับ ภาพนี่ บ่อยู่ครับ บ่อยู่ครับพี่น้อง หลังนี้ก็ มิด พี่น้องครับ เช้านี้ในรุ่น2แต้มครับเป็นไส้น้อยๆกลางๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังไปสรุปผลงานเทิงๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ นี่คือผลงานของมื้อคืนนี้กับของมื้อเช้านี้นะครับเนาะ ก็ได้พอกินอยู่ครับพี่น้องครับ ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งครับพี่น้องนอกก็เป็นปลาคอใส่ปนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับ ผมก็ได้เก็บเบ็ด ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กับพอดีน้ำลดพอดีครับบอนที่น้ำแกงมันขึ้นนะครับพี่น้อง กะเช้านี้กะ คลิปนี้ก็หมานอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าน่าเสียดายเนาะที่ว่า บ่ได้ ใส่ใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้า หาอยู่หากินก็ มีกับข้าวแล้วครับมีแนวกินนะครับพี่น้องครับ ครับเอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกการ ติดตามรับชมนะครับพี่น้อง การหาอยู่หากินของอีสานบ้านเฮาครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าถ้ามีโอกาส ได้ไปหาอยู่หากินสู่พี่น้องเบิ่งก็สิเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Nongchan Studio นะครับพี่น้อง สิมีคลิปดีๆเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ ลุ้นกันรอบหน้าครับว่าจะมานบ่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ที่ช่องน้องจาน